สวัสดีครับ
เป็นไงไหม
สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้มาจุดบั้งไฟครับนี่ หลายบางนี่ครับหลายบางนี่ครับของยายไม่ใส่ อันนี้มือมือกล้องครับเนี่ยมือกล้องครับมือกล้อง
เป็นได้เป็นได้ตัวอย่างครับมือเวลามือกล่องครับ
เป็นไงลูก นอนยังไม่ตื่นครับลูกชายผมครับ
ยังไม่สิ้น
อาจารย์ไม่ได้บ้างครับ
สองครับ
สองครับโอ้ขนาดหกหุนครับขนาดหกหุนครับ แล้วบั้งไฟมามาตรงนี้ลูก มาไหมนุ่น เดี๋ยวจะถ่ายรูปเลย
ใช่ดอกไม้
ของมึงดิวขึ้นเล่าเถอะวะ
มันคือมูเหรอ
บังไฟอันนี้เนาะบังไฟเขมรเนาะ
โอ้มันเคยกระหมีน
ไม่บังไฟเล่าเลย
เอาแย่เอาเนี่ยสองมามันไม่เห็นป่ะ
เล่าตัวเองไฟ
ใช่บ้างนี่
หาบ้างครับ
โอ้มีหาบ้างครับ
ลูกอีสัตว์เอาเครื่องสัตว์ คือเคียงสันเบียด
วันนี้
ไปเอาล่างล่างไปล่างมาพุ่งไปก่อน พี่เอาเลยดิ
การเบียดก่อน
ฮะ เอาแล้วหรอวะ ใส่ตองใส่ตองเต็ง
ดี
เออใส่ไฟไป
ครับจานเบสครับจานเบสครับบาง
บางแรกครับ เปิดงานครับ
ใกล้ๆนะเอาใกล้ๆนะ
เรียบดำเร็วมากพี่
บัว เดี๋ยวมาวะ
เลยหันละหันห้องเอา บางแรกครับ เอาหัวสอดไส้กันแล้ว
มาที่เด้อหา
มาเลยครับมาเลยครับ นี่เอาเสียขึ้นนี่นี่นี่เสียขึ้นนี่ แกเสียนี่ไปเลยอันนี้ไปห้องเดี๋ยว เอาหัวออกมาแล้วมีตำฐานดิ เอครับมันเออยู่ เออ
นี่ซื้อ
มัดนี่
นี่
เอาอะไรมามัดนี่อาจารย์พี่เอาแกเสียนี่ออกนี่ แกเสียนี่ออก พอแล้วพอแล้วห้องมาแล้วนี่ห้องนี่ อยู่ห้องของท้ายห้องกลางเลยเออ นั่นละ ไปแท้เอาใส่อีก
ใจไม่ได้นะครับ
ไม่มัดหลายมัดหลาย มาเลยเห็นเล็กน้อย อ๋อ
ดัดดัดถ่ายรูปไปให้ลงไหนนี่
พูดกันท้ายไป
ขอให้ทีมงาน
ลูก
หน่อยลิงเสมอ
ทีมงานเบียดหน่อยที่สุดไงเบียดหน่อยบาบูนไง
พี่หน่อยมาผมหางโย่ได้บ่ล่ะอาจารย์เนี่ยนายก็ไปดิ มันล่างหู้บ่อยู่นี่
มันจับถือบังบ้องกำลังบังได้อยู่บ้าน
ถึกบ่บู้เดี๋ยว
มันเซ็ตต่ำเลยเด้นี่
ถึกบ่ถือกับของเพิ่นนั่นล่ะไป
เอาครับจังหวะ เดี๋ยวเราจับเวลากัน
จับเวลาเนี่ยจับเวลาเนี่ย กองมือกองมือกองมือกอง
ฮะ
ไม่กองไหนกองไอ้กระเป๋า
ออกมาเถอะ
จานมันมีอยู่ในจาน
เดี๋ยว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 
มันหน่อยๆนี่
จะช่วยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปรับก่อนปรับก่อนก่อน
ให้รถจับไปก่อน
เดี๋ยวรถจะไปก่อน
เดี๋ยวรถจับไปก่อน
พี่พี่จับบ่
เดี๋ยวจะไปก่อน เอาน้ำดิบมาไปมือกล้อง
สาม สอง หนึ่งไป ว้ายไม่ได้ได้วันนี้
หมุนเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย ไหลลงเลยอาจารย์เบียด
โอ้ยห่างหัก
มองเก้าอีกแล้วนั่น ถนนเพื่อเก้าแล้วนั่น จึ๊บไปเอาไปอาจารย์เบียด ไปเอาแม่เร็ว
ห้าวิครับ
เดี๋ยวไปครับหลังหูหูหัวตะลัง
บอบอคนละ
เช็ดดิบเดี๋ยวไป
หัวตะหลังครับหัวตะ หลังจนเงี้ยเข้าไปเรียบเลยกันเนี่ย
โอ้มือนี่คือเดช
โอ้ไปไหนมา
ฐานว่างหลังหูคือเด้ จากเสี้ยนอ้อยครับ
ไว้เส้นติ้วครับ ไม่ว่าหรอ
เพียงในบางนี่บางหัน อาการเพียงเด มัดบ่แน่น
วันบ่เนี่ยมึง
ใช้โลโก้กันกัด
นี่เราบ้างนี่เรามัดเนี่ย
ครับจอมองไว้ว่านได้เท่าไหร่
ที่มาวิครับ
ว่านได้สิบห้าขึ้นไปลำดาบลงเลยครับ
หางหางสะบัดเลยวะ
เอามาเกียร์ครับบางนี่ เสี้ยนเบียดบาบุญเอามาทองบางครับนี่
บางเกียดนะครับ
อย่าไปอีก ไกลๆเห็นเห็นเห็นไกลๆไหม เออ บอบอไล่เอียงไล่เอียงไล่นอน
ก่อนหน้าใช่
เออ
จบ ไม่อย่างไม่จบไม่อย่างนี้
บอกไปที่หลังหู้นะครับหลังแบบไรครับสุด ทางทีมงาน
มันอยู่อะไรเนี่ย
เย็ดเย็ดกูเจออะไรอยู่นี่
แง่แง่ออกไปแล้วแง่ออกมาบ่
จุ่มน้ำนะก่อนครับ แตะน้ำนะก่อน แล้วก็มักน้ำก่อน
เอาเปียกแง่งมาครับ
เก็บเอาเปียกเข้าไปเลย
อันนี้อัน
มักน้ำก่อน งูหยอดครับ
ไปเลยเซียนดิบ
ครับ ทางนี้อันหูหยอดบ่มีครับ
ผู้หยอดว่ามีหมายความเด้
มีหูเดียว
มีหูเดียวครับ
หูเดียวหมดบังเลยบ่ครับ รวมกับหูเฟียงบ่นี่
บ่ครับ
หูเฟียงอีกหูหนึง
ของเจ้าจะหูบ่จานนี้
โอ้ไปดีเลยอาจารย์เวียด
หูน้ำมันเล็กเดียวครับผมไม่ไปเจาะครับ
เดี๋ยวถ่าเพิ่นไปก็ได้ ไปชื่อหันมา
เอาเขาเจ้าเรียนนำไปเด็กกับเด็กหน่อยตอนผู้เล่น ไอชาบ่
เดี๋ยวขอชอบมันไงตัวนี้
เด็ก
ตาดีป่ะนี่
มีคนมาแล้วเขาหัวดีเลยหัว ว้า
ไปไปฟ้าไปจุดไปไป รอชมครับรอชม
หลังหูกันครับหลังหูกันแบบนึงครับลายบ้างครับเดี๋ยวชิปที่ยาวครับ
สี่หาบังนะครับตัวนี้ รอชมครับ
เวียดบ่ เออ
ไปเด้อเวียดเอ้ย
เอาเอาแม่เอาแม่เอาแม่ บ่แม่
เขาบอกเขาบอกบอกไปเลย
เขาก็ความจริงเขาไม่ต้องเอาคลิปเสียงก็ได้เขาไปพากเสียงใส่เอา นี่นี่จังเดียวบ่
คนล่างไม่ครับ
มาทานมาทาน โอ้ดังแล้วดังแล้ว
ของเจ้าบ่รู้จักหูว่าว่าว่าหูเท่าไหร่
ตอนนี้นะคะเราทำการล้างท่อบั้งไฟก่อน
โอ้หางนี่กับบ่ว่า
กวกน้ำเลยพูดว่ามาให้
บอก
บอกอีกเลยอาจารย์เบียด
เออเนี่ยเข้าไป เนี่ยเข้าไป
เนี่ยมันตกลงมาไหมมันใหม่มาทุกคนไปมันตกลงมาไหม
มันลำดาบซื้อมัดบ่เนี่ย
มันแน่นโพดปากคาไหม
เดี๋ยวไว้มาไปหน่อย
เสียนอ่อยเพิ่งเลิกงานอยู่ ล้างท่อรถอยู่
ละเอียดละเอียดนะ
อ๋อสิเอาใส่ฐานนี่เลยติ
ไปที่เข็นก่อน
นี่นะคะก็เป็นฐาน ที่เราใช้จุดบั้งไฟ
ประจำปี
ยังดีว่ามันแน่นอน
ดีแต่ว่า
แย่งกันเรียกกูอะไร อย่าไปคือของยานเพียรเลย เห็นยังเงินเพี้ยนเอ้ยอยากไร
ห้วยห้วยห้วยแต่วันนี้หูไหวดีจัง
หักยังหักวัน
เป็นยังคือต้องเอาผ่านี่
จังขัง
เจ <laughs> ก็ได้นี่ว่าเอาผ่าอื่นเลยบ่ที่เป็นผ่าเหลืองๆนี่
เรียวก่อนดิ
นั่นเดียว
ตอนนี้หูอยู่จะหูได้อยู่สิ
เสียงเวล
มันหูเดียวหลายหูอยู่ดิสามหู
เสี้ยนดิบ
บางนั้นหูเดียวบางนั้นสองหูเดียว
ไม่รู้ใช่เบิดพี่หรอ เนี่ยไปไม่ไปไหมเฮ็ดแมงยังคักยังเนี่ยเลย
เออแต่เก่าเป็นเนี่ยมันว่าอยากจุดก่อนดิ
ว่าว่าเดี๋ยวมั่วคือว่าเขียวเฮ็ดไปโลด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จุดก็ได้
ทีมงาน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ฝากจุดนี่มันบ่ได้
แก่ตัวมาเลยดิ
ตัวบ่ได้ดิมันต้องเอาให้มันจุดดิ
บ่ายก่อนบ่ายก่อน
คันท้องก็คือ
โมสามจบก่อน
พร้อมแล้วดิ
ความขึ้นฐานความขึ้นฐาน
เอาอันนี้เสียมาก
เพียวเพียวเอาไปเสียบมา ไปตัดเอาที่บ้าน
เออเบสบ้านไว้แล้วนั่นนั่นนั่น เอาแบนมาแบนมาแบนมา
เอออุ้ย เยี่ยม ขั้นตอนใดนี่
กำลัง กำลังขึ้นแล้วครับกำลังขึ้นแล้วครับตอนนี้
อ๋อ กำลังขึ้นฐานแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
มาเลยนะเอาไหนมาอาจารย์อาจารย์ เดี๋ยว
ห้องไว้เลยตำมันนั่นแลนมาเนี่ยนั่น
โอ้
เดี๋ยว
มองไม่ไม่สิไรคนมาดิ แบบมือนั่นไหม
เอาตรงตรง
โอ้ยห้องหัวไรไปนั่น โอ้มือมันทางแห้งดิเปียกไปเลย
สามสองหนึ่ง
เออได้แล้ว แล้วจะมาขาตรงนี้ มัดกลางเหรอ
โอ้ยกูติดหักบอกกูอยากกูหักเลย เว้ย ว่าว่าเอาไปทัดเลย
มาเดี๋ยวมาเสียบถึงไหนวะล่ะ
มาลงไปเลยมาลงไปเลย
ตรงตรงตรงหางนะ
เดี๋ยวกูยังหัก
บักอันเอียงนี่ครับบักเอียงนี่ครับบักนี่
ทีมงานนครโนนเบิกฟ้าครับ
แม่นว่า
ทีมงานนครโนนเบิกฟ้า
ช็อตแน่เพียวเลย
ผมสวัสดีบัง เดี๋ยวผมสวัสดีฟัง คือว่าการอยู่นอนเลย
เดี๋ยวซ้ำไหน
ตามคุณแท้นั่น
คนมัดว่าหันบักเนียนเลยดิ
ขึ้นขึ้นเร็วไรก็ว่าดีเด้อ เอาอันนี้แมว
เอาใส่ต่อ
มาแม่มาแม่นุ้ย
เดี๋ยวเปล่า
เปล่าไม่ใช่
เวลาเวลา นี่มันไม่ดีเลย
สองท่อไม่เดียวที่สาม
ไปจะดีไปจะทานแม่นั่งหน่อยเท่านี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาพี่ เดี๋ยวถามมือกองก่อน น้ำน้ำพี่น้ำพี่
ตุ้มติง
มือกอง
รถ
เดี๋ยวลง
นับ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 เพี่ยว
อย่าเปล่าอะไร
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน ไปเลยมือกองไปเลยมือ
อันนี้เอาไว้จุดเหรอ
เออช็อตช็อตช็อต
เดี๋ยวถามมันไปว่าเนี่ย
เอาคือว่าเว้าเว้าคือเขาไปจุดบังไฟอีหลีไหม
เอาเลยเอา
ใส่ไฟขวบ
ว่าไหม
ว่าแตกครับต่อว่าแตกครับ
ตัวเจ๋งกว่านี้กันนะ
เสียแล้วครับเสียแล้ว เสียแล้ว
อุ้ยอะไรวะ
ของใครอ่ะ
ของครูกอด
แตกอีกแล้วครับแตกอีกแล้ว มือลั่นสู้ครับมือลั่นสู้เต็มบุรีแตก กำลังจะขึ้นนะมึงเพี้ยวชันแห้งคนเพี้ยว
หลายครับ
เขาว่าแล้วมัดเนียนคอยว่าเอ้ยคอยว่าแล้วมัดว่าเนียนที่ตั้งใด
เจ้ามันเนียนมันที่อยู่ฐานนี่เลย
มันอยู่ฐานเจ้ามันอยู่ฐานนี่แหละ เขาบอกเพี้ยวว่า
อย่างวะ
กูว่าตรงนะว่าดีเลย
บ่บ่บ่เสียเที่ยวเลยนะเบิ้งเด่นนี่
พอแล้วพอแล้วถ้าคุณ
ไปเลย
ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นพี่ไหม
บ่เอานี่ยังเอาออก
เอาให้เพื่อนถึงไปนะ
เออแทงตาบักเต็งเหรอ
มันขึ้นมาดี
โอ้ยเสียนี่ คือถึงเริ่มพระสารทางแล้ว
ใส่ไป
สารก้อนแล้ว ว่าไว้ เออเนี่ยอย่าง มึงเสียมึงเสียมึงเสีย
อันนี้ของเซียนทิวเป็นบ่
ไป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  บางที่สามครับบางที่สาม
อันนี้ของเซียนทิว บางนี่ของ
เพี้ยวเพี้ยวเพี้ยว
อาจารย์เพี้ยวบ่
นั่น อันใส่กวางว่ะเพี้ยว เพี้ยวหลังสวน
หลังบ้าน
เอียงมันเอียงมันเอียง
เอาท่านได้จัดระเบียบเนาะ ปุ่นนะ
บอกเราไม่ได้มัดให้มันหันมัดเยอะมันวัน
มันมันนี่แห้งหมดดิ
ปวดข้างเถียงกันเลยได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่แห้งแห้งหมดเลย
บ่ลมดอก คือหมัดใส่เลย
เอาให้มันสูงนะ เออพอแล้วพอแล้วพอว่าเอียงเอียงเอียงตรงเอียงตรง
เปรี้ยว เอาหัวมาใส่อีก เอาหัวมาใส่อีก
ทีมงานคนหมักมวน
เอาไปขึ้นจุดนี้เลย
ข้าเจ้ามาโย
สาม สาม ไป สองหนึ่งไป
โอ้ลำโหด
เที่ยวไปอีกเยอะ
ปาด
เอาหัวเสียครับ
ใส่ระบัง
บ่มีบ่มีหัวเสียบหัวเสียบครับหัวเสียบหางหัก
เอาไปเอาไป
บ่พอแล้วมีมี
เดินแล้วเดินแล้วอาจารย์เที่ยว
โอ้
เดินแล้วเอาแล้วเอา
บรรยายบรรยายวะ โอ้ นั่นลงได้ครับ
ไปน้ำลงเลย
มา เว้ยเอาจานเดียวไหม
ดีเบาดี
เอาหัวเป็นตัวเดินแล้วที่นี่อาจารย์เที่ยว
ขาดแล้ว เที่ยวลงแล้ว
บอกแล้วอาจารย์จอดแล้วจอดแล้ว
เสียบ
ตายแล้วปั๊บปั๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปั๊บ ยี่สี่บ้านครับยี่สี่บ้านครับอาจารย์เที่ยว ยี่สี่บ้านครับยี่สี่บ้านครับ
โอ้ยหัวขึ้น
ยี่สี่บ้านครับ
ตาย
โอ้ยนี่แหละดีครับนี่แหละดี
เฮ้ยไหลขึ้นไหลขึ้น
ยี่สี่บ้านครับ
มัดมัดเลยมัดมือเลย
นี่มือน้ำมือน้ำมือน้ำ
มันเราหางดีๆกับสิเบา
เออต้องเราหางดีๆถึงสูงแล้ว โอ้ยยืดถนนได้ เออ
ต้องหาครับสาร
เดี๋ยวไฟใหม่ไฟใหม่เที่ยว นั่นไงไฟใหม่อยู่ไง เออ นั่นไง
ใส่
โอ้ยบังค่าต้นอยู่ค่าเต็มเต็มเลยเยี่ยมมากมากนี่นั่นเห็นว่านั่น
ตาดีแท้
เยี่ยมมากมากพี่นั่นค่าต้นอยู่ค่าไปเลยวะ บ้านโลกเนี่ย
บ่เจ้านาบังไฟก็สิเขื่อน ชูแต่กันแล้วชูกันแล้ว บางนาสิเขื่อน สิอัดเบิ้งนี่ดีไม่ใช่ดี
บางทีจุ่มอัดเปียไปข้าวเดียว
ร้อยลงฐานเรียบร้อย
ไอ้ต้องทำเลย ของอาจารย์พีทิพย์ใส่กรอกอีสาน
ไปก่อนอีสานเข้าขึ้นไป
เอาไม่ได้
หน้าความ
สาม สองหนึ่งไป
ไปแล้วครับไปแล้ว
คือเป็นจังซั่นอ่ะ
เกือบสู้กัน เกือบว่าไปเกือบว่าไป
มันคือหัวสัก หัวสักหัวขวบจังซั่น มันโค้ง
เกือบว่าไปอ๋อ เออเกือบว่าไปแม่
ล่างเปียกงูเรือง
มันล่างครับคุณ
เออ
กระบี่
มันหัวตะเภา
เลยห้องมาพี่
เดี๋ยวค่อยไปเอาบังไฟก่อน
โอ้ทีมงานอะไรตัวนี้พี่เนี่ย
หวยคือสิ่งแท้
ไปหอดกว่าหมอดพอดี
แล้วนี่ลูกน้องข่อยนะมาที่สองเอาดิลูกน้องข่อย ที่สองเอาดิ
เอาขึ้นมาเราวันที่สองเมื่อเป็นเราวันที่หนึ่งบ่
น้ำมาน้ำมาที่สอง
มือเสียมโคกตัวนี้
พอบอกเวลาที่แตกก็ได้
อ๋อเมื่อกี้อาจจะย้อนถึงช่องเหมือนกันนะ
เฮ้ยเบียร์เท่ากูการในเมืองอ่ะ
มัดดีๆมัดดีๆ
ป้าเอาเอา
เอากรรมการไม่ได้เอา
ไปแล้วก็ต้องไปรีอยู่ด้วยค่ะ <laughs> ญาติเขาจะคล้องบ่
พร้อมไปพร้อมไป
ลงไปไกล
ไม่เชื่อใจบ่
หนึ่ง
สาม สองหนึ่งไป
โอ้
เบาดีของมันเลย
ปวดหัวหน้าหัวละทั้งหัวละ
ทางคนละหัวเสียบคือกัน
เสียบเสียบเสียบ
หัวเสียบก้นดำหน้าอยู่ ลงไปเนี่ย คนนี่คนรวมกันอยู่สิบแปด
สิบแปดวินาที
ดีแล้ว
กูแตกคนเดียวตัวดิ
คำดาบใส่
ไปควนมันนะ ไป
เอา
ควน
ฉันได้แล้ว
ไงกูเลยแม่แม่
เออ คือเป็นจังซั่น
เออ
ฝากฝาก
ไงกูเลยนั่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ
ฝากไว้ไกล เห็นก่อนเท่าเลย
เอามามา
นั่นแหละเนาะมันเผาหัว
หัวเต้าเผา
ไปไปไป